ปันหลอดเอาไว้ตำหูก
ว่ามามื้ออื่นเป็นมื้ออื่นสิบ่เห็น
นี่
ต้นโพต้นหนึ่ง
นี่ไปกินข้าวแล้วเขาขุนนะแซนหื
ขายเท่าไหร่คะ
แม่สิตำได้บ่เนี่ยอย่าเฮ็ดติล่ะ
แสนปลายพุ่นเลย
นอกจากขลาดจุดลงนี่ดอก
ไปตัวใคร แม่นมากบ่ได้ต้นโพต้นหนึ่งเพิ่นบอกแล้วก็
ไปมันย่างมาถอดหมูมันก็ย่างมาบักหลาย
ผ้าไตรผ้าไตรค่ะมันสิมาเฮ็ดนำเราหามาตอกมาเราตอกนำเราก็มีแล้วก็เอามาแล้วก็เทียนหอบข้อหันอันหนึ่ง
ยับออกนะ
แล้วก็ซองตัดกำซองหนึ่งเบิดเท่านั้นเสียไปหันบ่มียางขาย
แซน
ซอกตัดกำมันก็บ่ได้ต้องซอกมือนะ
เออหั่นแหละซองตัดกำ
แสดงว่าเขียดน้ำในห้วยนี่มันขาดว่างเบิดอะเนาะ
มันขาดวักมันโบกหมดแล้ว
โอ้
ซ้ำสิเอาเขียดฮะ
อ่า
เอาสิมีคนหา
มือ มืออื่นมือฮื้อไปหาเขียดเอามาเห็ดเขียดแหง
บ่ได้ลอง
เออเนาะยังมีรองอยู่บักได้แซนกระสวยทางบ่ได้ผัวเด้โอ้ยไม่กอด
ลูกไผ่อันนี้มาแหงทีนี้มันบดก็ให้
น้องไม่แหงว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ดูมาแหงหวดเดียวทุกเกาะทุกราก็เฮ็ดไรบ่มีไผกิน
มันก็รู้เลยก่อนไปคุยเกต
มาเทศเนี่ยอุ้ย
เจ็ดสิบสี่
มันว่าสิบ่แซ่บ
ง่ายล้างเลยลูก
โตม
อืม
ค่ะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเทิงอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะอยู่ไทยอยู่ฝรั่งอเมริกา ทุกๆท่านเนาะสบายดีมาพบกับสองสาวครูเพชรจ้าสาวครูอาสาบ้านนอกเนาะพี่น้อง ก็ เห็นมาตำหูกอยู่นี่ <laughs> ก็คือ สาวครูเพชรยังอยู่บ้านตัวเองเนาะหลังจากที่ว่า อ่าสาวครูเพชรกลับมาตั้งแต่มื้อวันศุกร์ที่เจ็ดเนาะมางานดองน้องชายเนาะ รองน้องชายเมื่อมื้อมื้อมื้อวันวันพฤหัสเนาะ หลังจากนั้นน่ะก็เมื่อตอน มื้อวันเสาร์เนาะ ทางโรงเรียนก็แจ้งมาว่า อยู่บ้านสองห้องนั้นมีคนติดโควิดเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นอาจารย์ผู้หนึ่งที่ว่าพักอยู่ พักอยู่ เรือนพักครูโสเนาะติดโควิดเนาะ นั้นเพิ่นก็แจ้งปิดโรงเรียนอีกหลังนั้น <laughs> สาวครูเพชรก็จึงบ่ได้เมือโรงเรียนเนาะพี่น้อง ได้ อ่าอยู่บ้านน่ะก็ พยายามแบบว่า กักตัวบ่ออกไปไสเนาะแต่ว่า ก็บ่ค่อยได้ก็บ่ได้ใกล้ชิดกับอ่าอาจารย์ไพลินปานใดเนาะเพราะว่าพักกันอยู่คนละหม้องเนาะอยู่เรือนละคนละหลังกินข้าวคนละบ่อนกัน ดังนั้นก็เลยบ่ได้กลับโรงเรียนดังนั้นสาวครูเพชรก็เลย มา สืบต่อตำหูกเนาะเพราะว่าหูกสาวครูเพชรกางไว้ตั้งแต่ยามลำนาพี่น้อง ตำแล้วแล้วก็มันบ่แล้วเนาะเปิดเรียนแล้วก็ไปสอนแล้วก็ บ่มีผู้ใดตำเนาะเป็นหูผายเนาะพี่น้องเป็น โตสิน เป็นโตสินเครือฝายพี่น้องเครือมณีกัด ก็จะตำลาย ลายขันเนาะเป็นโต เป็นโตมันเนาะเป็นโตสินเป็นลายขันพี่น้อง ก็จังว่าผู้ดีโชคดีที่ว่าก็จะหนึ่งก็ถือว่าโชคดีได้ ได้พัก มาพักอยู่บ้านตัวเองก็สบายพี่น้อง พักอยู่พุ่นก็ยังมาอยู่บ้านต่าง มันลำบากเนาะอันนี้ได้มาพักอยู่เรือนพักผ่อนเรือนตัวเองก็ถือโอกาสมาตำสิน ตำตำหูกตัวเองที่ว่า ตำตั้งแต่ยามฝนเนาะบ่ทันแล้วพี่น้อง ตำโตสินเนาะ เป็นการรับจ้างตำ รับจ้างตำ เครือหนึ่งจะมีอยู่ห้าสิบผืนพี่น้อง ก็ผืนหนึ่งสิบพันเพิ่นจ้างเนาะ ก็เครือหนึ่งก็จะได้อยู่ห้าแสน เป็นสินขัน ก็ถ้าเอาไปติดใส่ตีนสินก็ จะตกอยู่ พื้นหนึ่งแสนปลายก็ขึ้นอยู่กับตีนสินพี่น้องถ้าว่าตีนสินนั้นราคาแพงเนาะ ตำยากก็ จะถืออยู่พื้นหนึ่ง สามสี่แสนพี่น้องแต่ถ้าว่าลายสินลายตีนสิน จกบ่ยากเนาะก็จะถืออยู่พื้นหนึ่งแสนสามพี่น้อง แต่ว่าถ้าโตมันเนาะที่ชาวครูเพชรตำเป็นโตมันเนาะ ขายก็จะถืออยู่ ตอนนี้ก็จะอยู่ พื้นหนึ่งสามสิบแปดเนาะ สามสิบแปดค่ะ แต่ก่อนสาวครูเพชรก็จะตำเป็นทึนตัวเองพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันอิหยังก็แพงไปเบิด ก็ดี บ่ได้ รับจ้างตำเอาซะ เนี่ย โชคดีแต่ว่า สาวครูเพชรน่ะเนาะได้มา ได้มาก่อนเนาะ ได้ มาก่อนก่อนที่ว่าเขาจะปิดโรงเรียนกักโตเนาะ บ่ซะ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 นั้นโอ้ย สาวครูเพชรก็สิกักโตอีกเทื่อหนึ่งอยู่ บ้านสองห้องเนาะ อันนี้ อันนี้ว่ามากักโตอยู่บ้านโชคดีไปพี่น้อง ได้ตำหู ประมาณสองสิบสี่วันเนาะก็สองอาทิตย์ ได้ตำหูพอดีแล้วพี่น้องยัง ประมาณสิบกว่าผืนนี่แหละ กลางเว้นก็บ่ค่อยได้ตำปานใดเพราะว่า แซนตาบดเนาะเพิ่นขึ้นกี่นำ นี่บ่ค่อยได้ตำ อาศัยตำกลางคืนแซนตานอนพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนสาวครูเพชรจะตำทึนตัวเองเนาะก็จะ ขายเองพี่น้องเอาไปขายเอง แต่อันนี้ตำทรงเขาตำทึนทึนเขาเขาออกทึนให้ก็ตำทรงเขา ก็จะ ส่งไม่ค่ะบ่ได้ขาย แต่ว่าก็เอาไว้ เอาไว้เป็น ตาโตมันแหละเอาไว้ พื้นสองพื้นเอาไว้ซื้อตีนมันมาใส่นุ่งพี่น้อง แต่ก็บ่ทันได้นุ่งจักบ่ทันได้ไปซื้อตีนมาใส่ เป็นแบบเครือ เครือมณีกัด แต่ว่าจะเป็นรองไหมพี่น้องงามนุ่งม่วนเนาะมันอ่อน ตำกะแนนพื้นสิบแปด ไปใส่ผ้ากาวนี่แจ๊บค่ะพี่น้องเอ้ย อะยังวะ ตอนนี้ก็เมืองแรกนี่เพิ่นก็อ่าใบแจกมาจากเมืองเรางามเนาะเห็นแบบว่าในใบแจกติดโควิดนะ บ้านสองห้องที่ว่าสาวครูเพชรอยู่เนาะ ติดหกคนนะพี่น้องเป็น อันนั้นน่ะเป็นครู เป็นครูเป็นอาจารย์นะสามคนเนาะแล้วก็ประชาชนสามคน ครูก็จะเป็นครูเป็นคนในบ้านแต่ว่าเขาสอนอยู่โรงเรียนต่างหั้นนะติด โควิดเนาะแล้วก็เป็นอาจารย์ไพลินที่ว่าสอนนำกันกับสาวครูเพชรแล้วก็ เป็นอาจารย์รัศมีที่ว่า พักอยู่ในห้องเดียวกับสาวครูเพชรเนาะแต่ว่า เรามามีอาการเบิ่งมื้อวานนี้เนาะแต่ว่าสาวครูเพชรกลับมาตั้งแต่วันที่เจ็ดพุ่นพี่น้องห่างจากเราประมาณห้ามื้อแล้วแต่ว่าก็ยังเฝ้าเบิ่งอาการคือกันสาวครูเพชรก็ระวังตัวเองอยู่เนี่ยถ้าว่าอยู่บ่อนคนหลายก็ใส่ผ้าปิดปากแล้วก็บ่ได้เข้าไปใกล้หั้นนะก็ระวังตัวเองอยู่ว่ายุ่งพี่น้องเอ้ยหอกแต่ว่ากับใครแน่ที่ว่าตัวเองได้มาฮอดบ้านตัวเองเนาะมากักตัวอยู่บ้านตัวเองพี่น้องพยายามบ่เข้าใกล้ผู้อื่นก็ใส่ผ้าปิดปากแหย่กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยย้านเนาะพอดีได้โอกาสตำหูตัวเองที่ว่ากางไว้มันแล้วสิได้กลับบ้านสองห้องอีกเทื่อหนึ่งก็สิประมาณเกือบมื้อนี้ก็วันที่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องเออข้อยย้านเบิดเดือนที่หนึ่งเนาะจั่งสิได้กลับต้นเดือนที่สองพู้นใดจั่งสิได้กลับเมือสองห้องเนาะเผื่อว่าเอ่อเหตุการณ์ปกติโควิดมันเซาระบาดแล้วก็เพิ่นก็สิเปิดโรงเรียนแล้วสาวครูก็จั่งสิได้กลับเมือโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะยุ่งยากหลาย <laughs> เป็นไผก็ยุ่งยากพี่น้องเอ้ยโลกคุมื้อนี้เราบ่ออกไปหามันมันก็เข้ามาหาเราเนาะยามกลางเว็นพี่น้องเดี๋ยวสาวครูเพชรจะเอามาให้เบิ่งเนาะสินที่ว่าสาวครูเพชรตำแล้วสาวครูเพชรไปรีดผ้ากาวมาเรียบร้อยแล้วเนาะว่ามันสิงามส่ำใดแล้วก็ติดตีนแล้วเนาะเพราะว่าแม่สาวครูเพชรเพิ่นสาวครูเพชรให้แม่เพิ่นให้แม่เพิ่นผืนหนึ่งเนาะแล้วเพิ่นก็ไปรีดผ้ากาวแล้วก็ไปซื้อตีนมาติดมื้ออื่นถ้ามีโอกาสมื้อใหม่สาวครูเพชรจะถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเอาไปติดกับตีนมันแล้วมันจะงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นอ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าอำลาพาจากไปแล้วพี่น้องส่ำนี้เนาะมาเล่าสู่กันฟังโซสู่กันฟังตำหูไปนำพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อว่าได้มียอดคนติดตามหลายๆเนาะแล้วก็ยอดวิวหลายๆขอบใจหลายๆสบายดี บ๊ายบายเซนตานอนพี่น้อง